มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผีแม่ม่าย สอง เดือนเสียชีวิตแล้ว เก้า รายค่ะ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีเหตุการณ์แปลกประหลาดชาวบ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านนาเจริญ ตำบลบ้านเจียง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ต่างกำลังหวาดผวากับผีแม่ม่ายอาละวาดนะคะ หลังมีเหตุการณ์ลึกลับคนในหมู่บ้าน เสียชีวิตติดต่อกันกว่า เก้า รายแล้วค่ะ ภายในช่วงระยะเวลาเพียง หนึ่งถึงสอง เดือน จึงได้พากันนำเสื้อสีแดงมาแขวนเอาไว้ที่หน้าบ้าน บางบ้านก็นำต้นตะบัดหินและแหนะคะมาแขวนเอาไว้เพื่อเป็นการแก้เคล็ดตามความเชื่อโบราณ ล่าสุดเลยค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หาคำตอบและพูดคุยกับชาวบ้านนะคะ ที่หมู่บ้านดังกล่าว ซึ่งยังคงพบว่ามีชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างก็แก้เคล็ดด้วยการนำเสื้อสีแดงมาแขวนเอาไว้หน้าบ้านและตามต้นไม้เพื่อเป็นการแก้เคล็ดความเชื่อแบบโบราณ และต่างพากันหวาดกลัวในเรื่องของความอาถรรพ์ของผีแม่ม่ายนะคะ โดยเฉพาะข้อมูลการเสียชีวิตค่ะ ล่าสุดคนในหมู่บ้านพบว่าระยะเวลาเพียง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา มีคนในหมู่บ้านทยอยตายติดต่อกันไปแล้วกว่า เก้า คนนะคะ และเหตุการณ์ยิ่งทำให้ดูลึกลับเข้าไปอีกค่ะ เมื่อลักษณะการเสียชีวิตนั้นส่วนใหญ่จะเป็นชายวัยกลางคน มักจะเกิดการตายต่อๆกัน เผาเสร็จก็ตาย โดยณปัจจุบันตอนนี้หลังจากที่ชาวบ้าน ต่างนำเสื้อสีแดงมาแขวนเอาไว้ที่หน้าบ้าน การตายก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ด้านนายพิชิต ยุขจร อายุ ห้าสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์สอง หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านนาเจริญ ตำบลบ้านเจียง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งในชาวบ้านชุมชนดังกล่าวเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ในหมู่บ้านนะคะ มีผู้ชายวัยกลางคนได้เสียชีวิตติดต่อกันถึง เก้า ศพ ทั้งตายด้านอุบัติเหตุแล้วก็นอนเสียชีวิตไปเอง หลังจากมีการเสียชีวิตติดต่อกันนะคะ ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะมีความเป็นมาจากผีแม่ม่ายมาเอาไปอยู่ด้วยค่ะชาวบ้านต่างหวาดผวานะคะ พากันนำเสื้อแดงมาแขวนที่หน้าบ้านเพื่อแก้เคล็ดค่ะ ทางด้านหลวงพ่อเรงวราสโพ รักษาการเจ้าอาวาสวัดโพเย็น ตำบลบ้านเจียง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิกล่าวว่า การที่ชาวบ้านพากันนำเสื้อสีแดงนำมาแขวนที่หน้าบ้านเพื่อช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปนั้นเป็นเพียงความเชื่อของชาวบ้าน ซึ่งทำแล้วสบายใจก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสำหรับการเกิดแก่เจ็บตายนั้น มันเป็นเรื่องของคนเราสิ้นอายุไข เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ